ครับทุกคน ตาจะป้อนนมดูสิครับ น้องพลอยเนี่ย หลังจากตัวใหญ่กินอิ่มแล้วเนี่ย ตาก็เลยลองจับมาดูกะว่าจะให้เลียนมในถ้วยเนี่ย ตาจะได้ไม่ต้องป้อนหัดเลีย ปรากฏว่า มันล่อมังคุดก่อนเลยเนี่ย ไม่สนใจนมเลยเนี่ย น้องพลอยเนี่ย โอ้ หมาน้อยเอ้ย นมไม่กินเลย เดี๋ยวก็เลิกกินนมกินผลไม้แทนนะเนี่ย ซูก้ามันจะติดหวานนะครับ มันจะชอบอะไรหวานๆกินนมด้วยลูก กินนมด้วย หมาน้อย นมเนี่ยกินมั่ง หัดกินมั่ง ดูสิครับ เลียใหญ่เลย กินใหญ่เลย นมไม่กินไม่โตนะไอ้ลูกหมา จะได้โตไวๆกินนม กินแต่ผลไม้มันไม่โต นี่หูก็กลางเนี่ย ดื้อนะเนี่ยหูกลางเนี่ย ดื้อนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปเอาน้องเพชรมากินนม เดี๋ยวตาไปเอาน้องเพชรมากินนม รู้เปล่า กินนมมั่งลูก